แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ ช่างพรนะครับ ก็วันนี้นะครับนี่นะครับหลังนี้นะครับ อยู่บ้านโกกน้ำซึมนะครับ ช่างพรนะครับก่อคนเดียวนะครับ บอกเลยโคตรตรงนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาฉาบนะครับ ไม่เปลืองปูนนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่เปลืองปูนนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับก่อคนเดียวนะครับ ก็ฉาบไม่น่าจะคนเดียวนะครับ เวลาคนฉาบนะครับ ก็อย่างแผงใหญ่ๆนะครับ แบบข้างนอกแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าฉาบนะครับ ก็ฉาบจะให้เสร็จเป็นแผงเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะ ต้องเอามาหลายๆคนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลุมฉาบนะครับ ส่วน หน้างานวันนี้นะครับ แคะแซะแงะจะพามาดูนะครับ วิธีการทำทับหลังนะครับ ทับหลังก็คือทับหลังบนวงกบนี่นะครับ แล้วก็ทับหลังล่างตัวนี้นะครับ ช่างพรนะครับ ก็ได้ทำการก่ออิฐไว้นะครับ ด้านสองข้างแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะตั้งไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ด้วยนะครับ ไม้ไผ่นะครับ แต่ที่ใช้นะครับมันคือความสูงนะครับ มันใช้คือความสูงนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เป็นไม้แปรนะครับ เป็นไม้แปรนะครับ เราก็จะได้ขนาดของ ตัวทับหลังพอดีนะครับ วิธีการทำนะครับ ไปดูนะครับว่าช่างพรเขาทำยังไงใส่เหล็กยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องว่างไว้เวลาฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องฉาบตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหน้าต่างปีเนียมนะครับ หน้าต่างกระจกแหละนะครับ ก็ จะตามช่างมาใส่ที่หลังได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่ ช่างพรนะครับ ไม่ทิ้งคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็ กลางแผงก็จะมีทับหลังด้วยนะ ช่างพรนะ
มีครับ
มีทุกอันนะ
มีทุกอันครับ
เพราะอะไร
ก็มันจะได้แข็งแรง
ใช่ถ้ามันไม่มีไม่แข็งแรงนะ
แข็งแรงครับ
เพราะว่าน้ำหนักมันจะลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ใช่ครับ
มีโอกาสที่มันจะหักกลางนะ
กลางได้ครับ
อย่างนี้หมายความว่ามันรับแค่ไม่กี่แถวนะ
ใช่ครับ
น้ำหนักจะรับแค่ไม่กี่แถวนะ
แถว
นะครับ ก็คือแบ่งครึ่งเลยนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
ครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทับหลังนะครับจะต้องมีทั้งล่างทั้งบนนะช่างนะ
ใช่ครับ
บางคนไม่มีข้างล่างมีแต่ข้างบน
โอ้ไม่ได้ครับอย่างนั้นอ่ะ
บางคนก็มีแต่ข้างล่างข้างบนไม่มี
มันก็ไม่แข็งแรง
มันไม่แข็งแรงที่แข็งแรงก็คือจริงๆต้องมีนะครับ
ใช่ ต้องมีครับบนล่าง
มีทั้งล่างทั้งบนนะ
ใช่ครับ
ข้างๆนี่ยังพอได้นะ
ใช่
ข้างๆยังไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเยอะแยะนะครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้นะครับแค่แง่จะพาไปดูข้างบนแล้วกันอันนี้ผมเห็นช่างพร
ครับ
ใช้เหล็กอะไรมาครอบทำไม
โอ้เหล็กตัวอยู่ครอบครับไม่
ครอบ
ต้องตอกตะปู
ไม่ต้องตีตะปูเหมือนบังคับเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
แล้วจะอยู่กับอะไรข้างล่าง
ก็ลวดครับ
ลวดนะ
ใช่ครับ
โอเคได้ เหล็กข้างบน เป็นเหล็กอะไรครับเห
สามย่อนครับ
ล็ก สามหย่อนหมายความว่าเหล็กสามหุนไม่เต็ม
ใช่ไม่เต็ม
นะครับบอกสามหย่อนนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับต้องอธิบายให้เข้าใจไปเลยนะครับนี่นะครับงานช่างพรก่อคนเดียวนะช่าง
ขอคนเดียวครับ
ก่อคนเดียวทำคนเดียวก็ได้นะครับไม่อยากจะคุย
ไปเรื่อย
เรื่อง ของเรื่องแผงมันตรงนะช่างนะ
ใช่ครับ
แผงนะครับจะเห็นว่าระนาบด้านข้างนะครับไม่มีป่อง ใช่ไหมช่างไม่มีป่องนะไม่มีคดนะ
ใช่ครับ ไม่ครับ
ถ้าคดแล้วมันจะเป็นยังไงช่าง
เราฉาบยากครับ
ฉาบยากเปลืองปูนด้วยนะ
เปลืองปูนเปลืองปูน
นี่นะครับจากปากช่างพรก็แล้วกัน ก็นี่นะครับพามาดูข้างในช่างพรไม่หวงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่หวง
ไม่หวงสูตรนะครับไม่ได้หวงเลยนะครับนี่เหล็กสามนะครับเหล็กสามไม่เต็มนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังดีกว่าเหล็กสองนะช่างพรนะ
ดีกว่าครับดีกว่า
บางคนบางที่นะครับแค่แง่เห็นเขาใช้เหล็กสองใส่นะครับ
เด็กน้อย
อันนี้ก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะช่างพรนะ
ใช่ครับใช่
นี่นะครับผมก็ไม่ได้ยากนะครับตัวนี้นะครับตียึดนะครับ ตียึดกับไม้หน้าสามนะครับ
ตีไว้สักสองตัว
นี่นะครับแผงเดียวนะครับแต่ก็แข็งแรงแหละนะเพราะว่ามันเป็นเหล็ก
เลขสาม
สามหุนนะ
ครับ
นี่นะครับด้านล่างนะครับจะมีการมัดลวดแบบนี้ที่ช่างพรบอก
ครับ
นะครับมัดลวดเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนี่อันนี้เจาะอิฐทะลุก็คือมัดลวดนั่นแหละ
ครับ
ก็นี่นะครับเป็นงานช่างพรนะครับตัวนี้นะครับช่างพรหลังนี้คาดว่าทำเสร็จทั้งหลังไหมครับ
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณทั้งหลังนะช่างนะ
ครับ
ทีนี้นะครับก็มีคนนะครับถามมาว่าช่างพรเนี่ยรับงานทั่วไปหรือเปล่าช่าง
รับทั่วไปครับ
รับทั่วไปนะ
ครับ
รับงานทั่วไปก็คือ ตั้งแต่
หลักฐานเลย
รากฐาน
ครับ
ยันหลังคาแหละ
ใช่ครับ
ยันเข้าอยู่ว่างั้น
เข้าอยู่ได้เลย
นะครับก็ถ้ามีงานต่อเติมก็เรียกได้นะ
ได้ครับได้
เรียกได้อยู่ที่ว่าไปได้หรือเปล่าด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคไงก็คุยกันแล้วกันนะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
เบอร์โทร 088-426-4297 ครับ
นี่นะครับผมช่างวันโทรได้ตลอดนะ
ได้ตลอดครับ
กลางคืน
กลางคืนไม่ได้
เอาไว้นอนนะ
นอน
โอเคนะครับโทรกลางวันแล้วกันนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่อง
ก็นี่นะครับ เทคนิคการเทช่างพรนะครับ จะเห็นว่าไม่มีตามดเลยนะครับ ตามดนะครับ ช่างพรบอกว่าเอาออกหมดแล้วนะครับ วิธีการเทนะครับ เทไม่ใช่เทอยู่ที่เดียวนะครับ เทลายไปนะครับ ค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆเทนะครับนี่ลักษณะดูทับหลังด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าไม่มีตามดเลยนะครับ ก็นี่นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ แคะแซะแงะเอามาฝากหน้างานช่างพรก็แล้วกันช่างพร
ครับ
หลังนี้ประมาณกี่เดือนเสร็จ
ก็ ไม่รู้ครับว่าทำไปเรื่อยๆใช่ครับ
ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะ
เหนื่อยก็พัก
แต่ก็ทำอยู่นะ
ทำอยู่
จริงๆก็ทำทุกวันแหละ
ครับ
นะครับก็
ก็ติดงาน
นะครับ มันเป็นงานแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ
ก็นะครับใครนะครับสนใจงานช่างพรก็ทักมาได้นะครับ
ครับ
ส่วนนะครับแค่แซงแงะนะครับจะอันนี้เป็น
บ้านโป่งครับ
คลิปแรก
ครับ
ของปีนะ
ใช่
ปี67นะ
<laughs>
นี่คลิปแรกของช่างพรก็แล้วกันนะครับแคะแซะแงะบอกเลยนะครับช่างพรเนี่ย แคะแซะแงะเห็นว่าทำงานดีนะครับก็เลยเอามาถ่ายบางคนถามว่า มาถ่ายผมได้ไหมมันไม่ใช่มันต้องเห็นหน้างานด้วยนะครับที่เอาช่างพรออกเนี่ยก็คือมันการทำงานถ้าทำไม่ดีนะครับมันก็เอาออกไม่ได้นะครับช่างพรนะครับใจเย็นนะครับจากเมื่อกี้ถามว่า เสร็จเมื่อไหร่นะครับบอกไปเรื่อยๆว่างั้นนะครับถ้าใครรอได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะช่างพรนะ
ไปเรื่อยๆครับไม่เป็นไรครับ
ยินดีรับงานอยู่นะ
ยินดีครับยินดี
ครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ